นวนคนมันไม่เท่ากัน
สวัสดีค่ะ
ถ้าผมรับผมก็คงโอนให้
เออถ้า
เบนซ์ให้ย่าชีไป
ถ้าเป็นการที่ดีก็มีรูปภาพแบบนี้ด้วยนะ
โอ้ มีลูกพ่อมบ่
อ๋อ อ๋อแจ้งรูปด้วย
เออถ้าถ้าถ้าเป็นการที่ดีมีรูปภาพเว้นระยะห่างด้วย
ก็โทรศัพท์ถ่ายไว้
อืม
เออ บางทีนายถามมาเราก็
อืมจัง
มีรายละเอียดชัดเจนว่าดำวันนี้นี่สมมติว่าวันที่ยี่สิบเมษายนเนี่ย มีจำนวนสิบเก้าคน
อืม
อ่าแล้วก็มีภาพถ่ายประกอบด้วยเนี่ยเว้นระยะห่างจริงไหมเนี่ยเขาก็ตรวจสอบตามรูปตามอะไรนี่มันก็ไม่ได้
นี่เอามาเบิ้งแน่
ผู้ใหญ่
ขัด
เอามาเบิ้ง
ไปปริ้นที่ไหนน่ะ
เงาะนี่เพราะ
ก็เจ้าของงานเขาปริ้นมาให้
โอเคโอ้เยี่ยมมากเลย
ว่านี่เนาะแม่น้องเบ้นทำแล้วก็มารายงาน
นี่เป็นตัวอย่าง
เยี่ยมมากเลยเบน
พ่อผู้ใหญ่นี่คือตัวอย่างที่ดี
สุดยอดสุด
ตัวอย่างที่
นะคะ
ยอดนะ
ดีนะ
อ่าเอาตามนี้เด้อ
เราก็ต้องมีรูปแล้วก็ถ่ายแชะไว้แล้วก็เอามาให้พ่อผู้ใหญ่เก็บไว้
เออแล้วเราปริ้นวันไหนก็ได้ถ่ายไว้ในโทรศัพท์
ว่าแม่น้องเบ้นไหนให้คนลำเท่านี้นะคะ วันนี้ประมาณนี้
เออทำที่ดีมากเลยได้นี่
อืม
ใช่ค่ะ
นี่หลักฐานเรียบร้อย
เจ้านายตรวจมาก็เออเขาเว้นระยะห่างจริงแล้ว
มันก็ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ประกาศไปเลยว่า
อืม
สแกนจริง
วันนี้จะให้นางรำรำกี่คนได้ค่าจ้างเท่าไหร่ก็พูดไปเลย
เราไม่ผิดต่อระเบียบเราก็รำอย่างสง่าผ่าเผยนะเราไม่ได้กลัวอะไรนะ
อ่า เหลือเหลือแต่ตัวสแกนเนาะเบนเนาะฝากไว้ถ้าเบนจะทำเบนก็เอาเครื่องสแกนมาทำทีละคนทีละคน
เออเครื่องสแกนตั้งอยู่นั่นอยู่แล้วแล้วก็วัดไข้วัดอุณหภูมิทุกคนแล้วก็
อืม แล้ว โอเค
ลงชื่อไว้แบบนี้เนี่ย
อุณหภูมิเท่าไหร่เท่าไหร่ต้องเขียนอยู่เนาะ
มันก็ไม่มีปัญหา เออสามสิบเจ็ดจุดห้าน่ะ
ไม่ไอ้ที่ว่าชื่อว่าหนึ่งสองสามสี่นี่ต้องลงทุกคนเลยว่า
ไม่เขียนก็ได้ทำให้ไม่ได้เกินน่ะ
เออ
อุณหภูมิเท่าไหร่เนาะ
เออ ลงไว้ก็ดีเออ
ต้องลงเนาะโอเค
ลงลง
ก็แป๊บเดียวช่วยกัน
เออ
แป๊บเดียวเพราะมันไม่ได้เยอะ
แล้ว สมมติ แม่เป็นรับงานนี่ก็ลงหมายเลขเบอร์เบอร์โทรไว้ด้วย แล้วก็ผู้รับงานเออ
อ๋อแล้วก็มาส่งผู้ใหญ่
ลงไว้ในกระดาษ
เอามาเบิ้งนู่นนี่หัน
มาส่งผมทุกวันก็ได้
โอเค
มาเบิ้งซองไล่สดแน่แม่น้องเบนัทำงานนะนี่
คร บคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
เนี่ยทำตัวอย่าง
อันนี้คือนางรำของนาเตยนะคะ หรือว่าช่อง
นี่แล้วก็
โอ
ยายอุ่น
ภาพ้
ที่
แม่นบอ
ถ่ายแบบนี้นะ
วันนั้นวันนั้นเบนซ์ก็กำลังเถียงกับผมอยู่ผมก็ไม่รู้ว่า
นี่ ห่าง
เขาไปทำแบบดีเลยนี่เขามีคลิปของเขาเก็บไว้
เออ นั่นแหละ
นะคะนางรำมีทั้งหมดกี่คน
ลงทะเบียนนางรำมาไว้
FC ท่านไหนจะชอบนางรำท่านไหนก็เลือกเอาเลยค่ะวันนี้
นะว่า
เดี๋ยวจะทำเหมือนระวงย้อนยุคนี่แหละใครรำสวย
ใช่ค่ะ